จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณแม่มาขอเลือกแฟนให้ลูก
ในรอบแรกสิทธิ์ในการดับไฟอยู่ในมือคุณแม่เท่านั้น
สเปคลูกเลยอ่ะ
แม่มีหน้าที่ดูรูปลักษณ์ภายนอกส่วนลูก
ไปดูข้างในไปดูข้างใน
ดูรูปลักษณ์ภาย
ลูกสาวแม่ไม่เหมาะสมกับ
เฮ้ยอะไร
แม่แรงมากอะไรอ่ะ
ลูกสาวฉันสร้างหายนะให้บ้านแน่
ขอเชิญพบกับมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเกษมสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และปรมาจารย์ด้านความรักที่ยังคงตามหารักแท้ให้ตัวเอง ต้นหอม ศกุนตลาเทียนไพโรจน์
สวัสดีคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นการเปิดซีซั่นใหม่รูปแบบใหม่เราเรียกว่า Take Me Out Thailand คุณแม่ขอเลือก
ใครจะไปรู้ใจเราเท่ากับคุณแม่ล่ะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาช่วยสาวๆเนี่ยเลือกสิ่งดีๆ มั้ง
เอาละฮะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่ารูปแบบจะเปลี่ยนไปแต่ความสนุกของ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ที่คุณผู้ชมรอคอยบอกเลยว่าเหมือนเดิมแน่นอน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันนี้สาวโสดไม่ได้มาคนเดียวแล้ว
ค่ะ
พาแม่มาช่วยตัดสินใจเลือกหนุ่มโสดบอกเลยว่าบรรยากาศสนุกสนานแน่นอน และตอนนี้
ค่ะ
สาวโสดและคุณแม่ของเธอก็พร้อมอยู่แล้วครับ เอาละต้อนรับแม่ลูกทั้ง 16 คู่สู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ซีซั่นใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
บอกผู้ชมแบบนี้ก่อนนะฮะว่าสาวโสดเราลดจำนวนลงเหลือ 16 คน 16 โพเดียม แต่พอเพิ่มแม่เข้ามาก็กลายเป็นตอนนี้เรามีทั้งสาวโสดและคุณแม่อยู่ประมาณ 32 ชีวิตบนเวที
คือถ้าเป็นหอมเนี่ยออกรายการหอมจะไม่เอาแม่มาออกเลย
ทำไมอ่ะ
เขาจะรู้เลยว่าหอมทำมาเยอะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้แล้วก็บอกบรรดาแม่ลูกแบบนี้นะฮะว่า Take Me Out Thailand คุณแม่ขอเลือก เราก็จะเพิ่มเติมความสนุกโดยเปิดโอกาสให้คุณแม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการเลือกแฟนให้กับลูกสาว
ค่ะ
เราเชื่อเอาแบบนี้ว่าไม่มีใครรู้จักเราดีไปกว่าแม่แล้ว แล้วแม่จะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ไปดูเกื้อหนุนกับคุณแม่ก่อนทรงผมอะไรนี้ก็ไม่ได้เตรียมมาก็เป็นทรงผมที่ไว้อย่างนี้ปกติอยู่แล้ว
สวยปกติเลยค่ะ
โอเค ต้นหอมคุณสังเกตไหมเวลาสาวโสดมาลำพังอีกแบบนะ
ค่ะ ใช่
เสื้อผ้าหน้าผมเวลาเปิดตัวการเต้นเนี่ยแม่ไม่มา แม่ไม่มาอีกแบบพอแม่มา
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะปกติเต้นหน้าโพเดียมเลยนะ
โอเค
โอ้ขึ้นสุดลงสุด ชูครีมอยู่กับเราซีซั่นที่แล้วไม่เคยใส่เสื้อปกปิดขนาดนี้มาก่อน มันไม่จริงแม่
เห็นไหมพอแม่มาก็อาการเปลี่ยนเอ๊ะเดี๋ยวนะเจนนิสนี่บ้านนี้ไหนแม่ไหนลูกฮะ
คนไหนแม่คนไหนคุณแม่
คนไหนแม่คนไหนลูกบอกผมนิดนึง
แม่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ลูกสาว
โอเคใครชวนใครมาบ้านนี้
คุณแม่ชวน
คุณแม่ชวนคุณแม่
คุณแม่อยากให้ลูกมีลูกเขยเหรอ
ถามว่าโสดไหมแม่ก็
โทรมาหาคุณแม่คุณแม่ก็ดีใจโอ้ยได้ละงานนี้จะได้ผู้ชายละงานนี้จะได้ผู้ชาย
เดี๋ยวคุณแม่ต้องช่วยลูกเลือกนะไม่ได้เลือกให้ตัวเองนะอันนี้
ลืม
บ้านนี้นี่คือผลักดันอยากให้ลูกสาวหายโสด
ดูแล้วแม่เป็นใหญ่บ้านนี้
โอเค ยูกิกับคุณแม่ครับที่ผ่านมาลูกสาวเนี่ยตอนมีแฟนตอนคุยกับผู้ชายเนี่ยคุณแม่ช่วยดูไหม
ไม่เคยได้ช่วยค่ะ
วันนี้นะ
รอบนี้ก็เลยขอเลือกหน่อย
วันนี้เลยวันนี้คุณแม่ขอเลือกแน่นอนฮะ
แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าเอ๊ะฉันจะเล่นเกมยังไงคิดยากเดี๋ยวเรามีกูรูมาช่วยคิด
Love Guru นี้ต้องเรียกว่าต้องเป็นตัวแม่ตัวมัมระดับซุปตาเลย
โอ้โหวันนี้ได้คิวเขานี่คือเรางงเหมือนกันนะ
แต่ออกมาอาจจะตกใจว่าเอ๊ะอันนี้มาเป็นเพื่อนคุณแม่หรือมาเป็นเพื่อนลูกสาวกันแน่เพราะว่าสวยอมตะจริง Love Guru มาเลย ต้อนรับเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเพิ่งแนะนำว่าวันนี้ Love Guru เป็นคุณแม่เดินออกมาตกใจทั้งงานเลยโอ้โหเรื่องการดูแลตัวเองของเจนนี่อาจจะต้องใช้เวลาคุยกันทั้งชั่วโมงนะ
ที่สุดแล้วคนนี้
แต่วันนี้ในฐานะ Love Guru ที่คุณจะต้องช่วยให้คำปรึกษาเป็นคนกลางระหว่างทั้งแม่ทั้งลูกเลยในฐานะที่คุณเองก็แน่นอนเข้าใจสาวๆดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
และในฐานะที่เป็นคุณแม่ด้วยคุณแม่ลูกสาวด้วยอ่ะ
ใช
นี่ถ้าวันหนึ่งลูกมีแฟนอ่ะคุณจะเข้าไปเลือกแฟนให้ลูกไหม
่ ไม่อยากให้ถึงจุดนั้นค่ะ
สมมุติว่าป .2 อ่ะป .2 แล้วโนล่าบอกแม่หนูมีแฟนแล้ว
คุณฮะม
คะ
.2 มีแฟนนะฮะ
ป .2
แล้วไม่แต่งกันตอนป.6 เลยละฮะ ในฐานะแม่เหมือนกันอยากจะบอกอะไรแม่ที่มาช่วยดูผู้ชายให้ลูกสาวครับ
คุณแม่ทำดีแล้วค่ะ เราต้องเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับลูกเนอะ แต่ที่สำคัญเราต้องให้ลูกเรามีความสุขด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ดูแลคุณแม่กับสาวๆให้พวกเราด้วยนะครับเลิฟกูรูประจำที่ครับเชิญครับมา
ได้เลยค่ะ ค่ะ
พบองค์ประกอบนะฮะหนุ่มโสดคนแรกในซีซั่นนี้แอบ spoil นิดนึงละกัน
ว่า
ว่าหนุ่มโสดคนนี้ถูกใจสาวโสดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่สเปคและ option ถูกใจคุณแม่แน่นอน
เอ้ย
มาเลยครับหนุ่มโสดคนต่อไป
Time and time again, wonder if I made the correct decision. Was I really dodging bullets when I left my chance to be with her? Then mind is telling me to stay sober, gotta get over, work hard and stay low. Gotta get over. Cash 22, hope that it's up. What to do? Cash 22.
ตายแล้วโอ้ตายแล้ว
อุ้ยพ่อหนุ่มเนื้อตัวดีจังเลยอะ
ขอบคุณครับ
เอาอย่างนี้
ค่ะ
ถาม love guru ก่อนยังไงคุณเจนนี่หนุ่มโสดคนแรกของซีซั่นนี้ของเราโดยรวมเป็นไงรูปร่างหน้าตาบุคลิกท่าทาง
ดูดีค่ะดูสุภาพเรียบร้อยดีค่ะ
เอาละหนุ่มโสดตอนนี้สาวโสดและคุณแม่อยากรู้จักคุณแล้วล่ะครับแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักนะครับ
ครับชื่อฉานนะครับชนันชัยกิจวณิชกุลครับ ถ้าวิ่งมันเหนื่อยอะครับลองมาเดินเรื่อยๆกับเราไหมก็เรียนเชิญคุณแม่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมดูแลเอง
เอาแล้วนี่แนะนำตัวแล้วก็มีเผื่อแผ่คุณแม่นะปกติเวลาหนุ่มโสดออกมาเนี่ยก็จะมีการสวัสดีทักทายจับมือกับสาวโสด
เข้าทางแม่นะ อ่า
คุณแม่แจมด้วยจ้า โอ้โหเพราะฉะนั้นนะฮะกติกาใหม่ของเราในรอบแรกสิทธิ์ในการดับไฟอยู่ในมือคุณแม่เท่านั้น
อ่ะ
ลูกสาวไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้น
อุ้ย
ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบผู้ชายคนนี้คุณหมดสิทธิ์เพราะว่าสิทธิ์ในการตัดสินใจว่าผู้ชายคนนี้ใช่หรือไม่อยู่ในมือคุณแม่เท่านั้นนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมขอให้ลูกสาวเดินถอยหลัง1ก้าวเลยฮะ
Step back step back.
ลุ้นเลยนะฮะว่าคุณแม่คุณจะทำยังไงกับผู้ชายคนนี้ถ้าคุณชอบเขาแล้วแม่ไม่เอาก็ถือว่าเศร้าไปนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบเขาแล้วแม่คุณว่าใช่ จะได้ไปต่อกันยาวๆเพราะฉะนั้นคุณแม่ทั้ง16คนฟังผมให้ดีนะครับ ตัดสินใจเลือกผู้ชายคนนี้ให้ลูกคุณนะฮะ ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
ยังไง
โอ๊ยไม่ได้มา เปิดหมดเลย
ไม่มีใครดับไฟ
ถูกใจแม่เบื้องต้นถูกใจแม่เพราะสะอาดสะอ้าน
โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปคุยหน่อยดีกว่าคุณแม่ปลาทำไมคุณเลือกผู้ชายคนนี้
ก็ถ้ามันใช่อ่ะจะดับไฟทำไมล่ะคะ
โอเคอะไรที่คุณชอบในตัวผู้ชายคนนี้
คือรูปลักษณ์ภายนอกอ่ะมันได้เลยอ่ะ
ได้เลย
แล้วมันก็คือแบบสะอาดสะอ้านแบบสเปคลูกเลยอ่ะ
แม่ลูกแบ่งงานกันนะฮะแม่มีหน้าที่ดูรูปลักษณ์ภายนอกส่วนลูก
ไปดูข้างในไปดูข้างใน
ดูรูปลักษณ์ภาย
ไปดูข้างในก็คือจิตใจอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ แม่บอกเดี๋ยวข้างในให้ลูกสาวดูเอง
ค่ะจิตใจอะไรเงี้ยค่ะ
ละกูจะจับตาบ้านนี้เป็นพิเศษโอเค อ่ะแม่นุ้ยกับเจนนิส
ค่ะ
แม่นุ้ยทำไมคุณเปิดไฟ
เพราะว่าลูกสาวกระซิบบอกว่าชอบรองเท้า
อ๋อ
ใช่ กระซิบตรงไหนกระซิบตรงไหนไม่กินกระซิบไม่ใช่หรอ
อันนั้นลูกสาวข้างบ้านที่กระซิบ
คุณแม่คุยกับเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าฮะโอเค
ได้ยิน
อ่ะถามแม่คนเดียวแล้วกัน ถ้าคนใครสักคนจะมาเป็นแฟนลูกสาวคนนี้น่าสนใจยังไงคุณถึงเปิดไฟ
เขาเดินมากลิ่นหอมดีค่ะ
กลิ่นหอม
ใช่ค่ะ
คุณแอบดมแฟนลูกสาวเหรอฮะ ตายแล้วหนุ่มๆระวังนะฮะเวลาคุณไปเดทกับสาวแล้วไปบ้านเจอแม่แม่เขาอาจจะแอบดมคุณฮะ
แม่เขาสูดเลย
ชอบกลิ่นแฟนลูกสาวอะไรเงี้ยฮะ ผมจะจับตาบ้านนี้เป็นพิเศษเช่นกันโอเคเกื้อหนุนและแม่จูทำไมคุณเปิดไฟแม่จู
เทสดีมาก
เทสดี
ใช่ค่ะแล้วก็ อนุญาตให้แม่ไปเดินด้วยไง
ถ้าวิ่งมันเหนื่อยอะครับลองมาเดินเรื่อยๆกับเราไหมก็เรียนเชิญคุณแม่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมดูแลเอง
นี่แปลว่าทุกการเดทเราจะต้องไปเป็นสักขีพยานตลอดเลยเหรอฮะ
เขาอนุญาต
เราก็จะตามไปทุกหนแห่ง
เขาอนุญาตก็แบบไม่ไปก็เดี๋ยวเขาเสียใจ
โอเคเพราะฉะนั้นหนุ่มโสดมึงระวังบ้านนี้ไว้หน่อยแล้วกัน
บ้านนี้น่ากลัวแล้ว
บัวและคุณแม่กบเปิดไฟไว้แปลว่าอยากรู้จักมากขึ้น
ก็ดูดีนะสะอาด
นะ
สะอาดใช่
ตรงสเปคลูกสาวแล้วไหม
ไม่
ฮะ ไม่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ลูกสาวเราชอบแบบไหน
ฝรั่ง
โอเคเอา วิ ชูครีม นี่ไม่ใช่ชูครีมที่คนไทยทั้งประเทศจำได้เลยฮะ
ทำไมคะนะ
คุณดูสุภาพเรียบร้อยคุณดูยืน
ปกติหนูก็เป็นแบบนี้นะคะนะ
ครับอ่ะถามแม่สร้อยดีกว่า
ค่ะ
แม่สร้อย
ค่ะ
ผู้ชายคนนี้น่าสนใจยังไงคุณถึงเก็บเอาไว้พิจารณา
เป็นสเปคลูกสาวด้วย
อ๋อ
ลูกชอบใครเราก็ชอบอะค่ะ
แต่ถ้าแบบเรามีรายการมาลูกชอบทุกคนเลยนะ
แต่ไม่มีใคร ลูกชอบทุกคนค่ะแต่ไม่มีใครชอบลูกแกเลยค่ะ โอเคไปกันยาวๆอุ๊ยกับเจ๊ไก่ เจ๊สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ฉายาเจ๊ไก่ตลาดรังสิต
เจ๊ไก่ตลาดรังสิตค่ะ
อ๋อเหรอ
เจ๊ไก่ตลาดรังสิตเหน็บมีดไว้ที่เอวตลอดเวลา
เจ๊ขายอะไร
ขายผลไม้ค่ะ
ขายผลไม้คนตลาดรังสิตจะรู้จักเลยเจ๊ไก่
ใช่ใช่ค่ะ
ครับที่เลือกนี่เพราะว่าเจ๊ชอบหรือคิดว่าลูกสาวชอบ
คิดว่าลูกสาวก็ชอบ
แล้วตัวเจ๊อะผู้ชายแบบนี้
ก็มอง
ถ้าเดินในตลาดรังสิตในชุดนี้ยังไงเจ๊
ก็โอเคค่ะ
โอเคนะ
โอเคค่ะ
โอเค โอเคอ่ะมาเต็มนี้มาเจ๊ฉลวยตลาดชะอำ
จริงวะเนี่ย
เจ๊ไก่ตลาดรังสิตเจ๊ฉลวยตลาดชะอำกูว่าตบกันแน่บอกเลย สองเจ๊สองตลาดอยู่โพเดียมข้างกันด้วย เจ๊สลวยสวัสดี
สวัสดีจ้ะ
ไอ้ที่เราเปิดไฟเนี่ย เราชอบหรือลูกเราชอบ
เราชอบ
โดยไม่เราเป็นแม่เราไม่ต้องสน เจ๊ฉลวยมองไปที่เจ๊ไก่นี่ได้คุยยัง
แย่งกันอยู่นะ
ใจเย็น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 เละ
ดำด้วยคนละทีมเลย
เละกันแล้วเว้ยเดี๋ยวต้องห้าม
เจ๊ฉลวยขายอะไร
ยังไงอากาศเกิดตำรวจดูสองเจ๊
ขายผลไม้
อ้าวผลไม้เหมือนกัน
ทับทางไงแล้วใครจัดโพเดียมอ่ะ
ทับตีนกันตอนนี้ กูว่าเทปสองนะมีเหน็บมีดแน่นอน เจ๊ฉลวยกับเจ๊ไก่ไฟกันแน่นอน โอเค เลิฟกูรูฮะ อันนี้เราเรียกว่า perfect score คือไม่มีใครดับไฟเลย ถือว่าทรงนี้ถือว่าพิมพ์นิยมนะ
เนื้อตัวดีอย่างที่บอกดูสะอาดสะอ้านแล้วก็พอมีรักยิ้มดูอบอุ่น
บุคลิกดี
ดูเป็นคนใจดี
หนุ่มโสดผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณจะทำตัวไม่ถูกนะ ผมไม่โทษคุณเลย เพราะนี่เป็นครั้งแรกเลยนี่เป็นประวัติศาสตร์ในรูปแบบใหม่ที่ยังไม่เคยมีมาก่อนเลย แม่ลูกทั้ง 16 คู่ฮะ เมื่อไฟคุณเปิดแปลว่าทุกคนยังอยู่ในเกม เรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้น และอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณ